สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรวันนี้ผมก็นำเรื่องราวของประเทศลาวมาเผยให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมและรับฟังกันว่า ลาวเผยความสำเร็จดันส่งออกยางพารา กล้วย เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆขึ้นมานะครับโดยเฉพาะยาง ก่อนอื่นจะเข้าเรื่องราวก็ช่วยกดและติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ มาเข้าเรื่องกันเลยครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา หนังสือพิมพ์เวียงจันทน์ไทม์ของลาวรายงานว่าลาวทำรายได้ 153.4 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 4,800 ล้านบาทจากการส่งออกยางพาราในปี 2017 ก่อนเพิ่มขึ้นเป็น 168.1 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว 5,260 ล้านบาทในปี 2018 และเกือบ 217.5 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว 6,810 ล้านบาทในปี 2019 การเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องติดต่อกันถึง 3 ปีสะท้อนว่าสินค้าโภคภัณฑ์กำลังประสบความสำเร็จในเชิงพาณิชย์ของประเทศลาวนั่นเองขณะเดียวกันพืชผลทางการเกษตรที่ทำรายได้ส่งออกสูงสุดในปี 2018 ได้หล่นลงมาอยู่อันดับ 2 ในปี 2019 โดยการส่งออกวัวควายปรับตัวแซงหน้าขึ้นมาอยู่ในอันดับ 1 แทนขณะที่มูลค่าการส่งออกยางพาราเพิ่มขึ้นตามจำนวนต้นยางใหม่ที่ปลูกนั่นเอง สะท้อนให้เห็นว่าการที่ปลูกต้นยางเพิ่มขึ้นก็ไม่ได้ทำให้ราคาของประเทศลาวนั้นได้ลดและหล่นลงไปเองนั่นเองครับผม ทั้งนี้จีนเป็นผู้นำเข้ายางพาราของลาวรายใหญ่โดยสั่งซื้อถึง 10,000 ตันในปี 2017 และสั่งซื้อยางพาราที่ผลิตในแขวงหลวงน้ำทาชุดใหญ่ในปี 2019 ส่วนปี 2020 หน่วยงานพาณิชย์ท้องถิ่นดังกล่าวเผยว่าโควต้าการส่งออกยางพาราได้เพิ่มขึ้นเป็น 20,000 ตัน อีกทั้งยังยืนยันว่าการระบาดของไวรัสโควิด -19 ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการส่งออกยางพาราจากแขวงหลวงน้ำทาทางตอนเหนือของลาวสู่จีนก็คือส่งตามปกติเหมือนเดิมนอกจากนี้ทางกระทรวงอุตสาหกรรมและกระทรวงพาณิชย์ลาวยังเปิดเผยว่า กล้วยได้กลับมาเป็นสินค้าเกษตรที่สามารถสร้างรายได้สูงสุดในบรรดาสินค้าเกษตรทั้งหมดของประเทศอีกครั้ง โดยปีที่ผ่านมาลาวได้ส่งออกกล้วยไปยังประเทศเพื่อนบ้านโดยเฉพาะจีนและไทย เพิ่มขึ้นราว 198 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 6,200 ล้านบาท ซึ่งมูลค่าสูงกว่าช่วงหลายปีก่อนหน้านี้ โดยในปี 2017 ลาวทำรายได้จากการส่งออกกล้วยถึง 167.9 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 5,300 ล้านบาท ทว่ากลับลดลงมาอยู่ที่ 112 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 3,500 ล้านบาท ในปี 2018 รั้งที่อันดับ 4 ในกลุ่มสินค้าเกษตรที่ทำรายได้จากการส่งออกมากที่สุด เป็นรองสินค้าส่งออกอย่างวัวควาย ผลิตภัณฑ์ยางพาราและเยื่อไม้กับเศษกระดาษ สำหรับสาเหตุที่ทำให้กล้วยของลาวส่งออกเพิ่มมากขึ้น ส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากนโยบายระบบเกษตรพันสัญญา หรือการทำสัญญาซื้อขายผลผลิตล่วงหน้าระหว่างฝ่ายเกษตรกรกับคู่สัญญาในพื้นที่ปลูกกล้วยหลายแห่ง ซึ่งช่วยสร้างโอกาสในการทำงานและรายได้ให้แก่เกษตร ให้แก่คนท้องถิ่นที่มีฐานะยากไร้นั่นเอง นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของสินค้าทางการเกษตรของประเทศลาวเนาะ เราก็มาดูเป็นตัวอย่างครับว่าเกษตรกรของเขาจะเป็นอย่างไรในอนาคต และยางพาราของเขาจะรุ่งเรืองไปมากมายแค่ไหนกับการที่ต้องปลูกเพิ่มขึ้นนั่นเองครับผม สุดท้ายนี้ชอบคลิปก็ช่วยกดติดตามและก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมครับ